วันนี้เราเดินทางมาครับแม่เสรียง เราจะไปบ้านเลยนะ
นะ บ้านห้วยแม่หา
เส้นทาง สี่สิบ กิโลจากปากทางครับ แต่ว่าใช้เวลาเดินทางร่วม สามชั่วโมงครับ ทางก็ไม่ได้โหดมากแต่ลำบากครับ ทางขวามือเป็นน้ำ
เป็นน้
น้ำเงาครับแม่น้ำแม่เงาครับผม วันนี้ในรถเรามีสองคนครับผมเฮียนนท์ กับน้องไม้ครับ ข้างหน้าก็กวนในลุงครับ ก็มีน้องอัด แล้วก็มีเจ้าบิ๊กครับออยลุงแล้วก็
ำ
นะครับแม่น้ำสวยมาก อาจจะถ่ายได้ไม่เต็มที่นะครับ เนื่องจาก มีขึ้นดอยครับ เดี๋ยวจะพูดเป็นจุดๆพักๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าในคลิปจะเห็นอย่างผมหรือเปล่า ที่ผมเห็นไม่ใช่ในฝุ่นครับ โอ้มีแต่ฝุ่นครับ ทางดินแดงครับ โอ้โห เดี๋ยวยังไงวันที่เจ็ดแปดเก้าเรามาเจอกันนะครับ ว่าทาง อย่างเงี้ย ต้องใส่หมวกกันน็อกมาด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวหัวคุณจะแดงบรรยากาศนี้มีหมาป่าครับหมาดอยครับ โอ้โห แห้งเลยครับวิ่งขึ้นดอย โอเคครับ ตอนนี้เราขึ้น ขึ้นสูงมาเรื่อยๆครับ จะจะอยู่ยอดดอยแล้วครับ คืนนี้หวังว่าอากาศน่าจะดีครับ น่าจะสนุกกับการเข้าทริปครั้งนี้
ยังคงมีรถเต็มถนน ไม่ต่างอะไรกับคนที่ดิ้นรนด้วยความฝัน
ที่เรามาดูจุดบริจาคของอีกที่หนึ่งครับ ก่อนถึงเส้นทางก่อนถึงปลายทาง รถครับ ก่อนมาล้างขาวสะอาดมาก แต่ตอนนี้โอ้โหโคโคโสมาก เป็นรถสีโคลน มากันสองคันครับ อีกหนึ่งคัน รถไอ้ลุงกันชนหน้าหาย บอกว่าจะไปเปลี่ยนเป็นกันชน เอ อาร์ บี มาประมาณสามเดือนแล้ว ไม่ยอมเปลี่ยนสักที ปล่อยมันโล่งอย่างนี้อยู่ได้ สังเกตครับ ดินแดงเต็ม ไปหมด โอ้โห เส้นทาง อันนี้ ผู้จัดทริปครั้งนี้ครับ คุณลุง คุณลุงครับทักทายเพื่อนๆในคลิปหน่อย คุณลุงไม่ค่อยสู้กล้องนะครับอาย ตอนนี้ย้อนแสงครับหน้าดำมาก เรากลับมาอีกมุมหนึ่งดีกว่าหน้าได้ขาวๆ ครับ เป็นภรรยาของคุณลุงผู้นำทริป อันนั้นบรรยากาศครับอยู่รอบดอย บรรยากาศดีมาก หน้าหนาวคงจะหนาวใช่ย่อย อันนี้ก็ระบบไฟฟ้าในหมู่บ้านมาจากแผงโซลาร์เซลล์ครับ โอ้โหบรรยากาศโดยรวม ตอนนี้ร้อนครับ แต่กลางคืนน่าจะหนาวมาก
Oh baby baby มาที่ยังไม่สาย Let's breaking Out the door. Say hi ถ้าขาเธอยังไม่ตาย Let's dancing on the floor.
โอเคครับน้ำแม่เงาของเรา
แล้ว
Hi มาที่ยังไม่สาย Let's breaking out the door.
เอาหาทำเลดีๆอะ
ของหมด
Say hi ถ้าขาเธอยังไม่
เอารถลงเอาลงมาได้ก่อน
ได้รถจอดบนนี่
ตาย Let's dancing on the floor.
อันนี้คือที่เรา อาจจะเป็นจุดกางเต็นท์ครับ
เอารถลงก็ได้รถลงไปจอดตรงนี้ก็ได้
เออมันติดตรงนี้อยู่
ลงได้ ไปมากไม่ยำแบบนี้กัน
ลงได้กูก็ว่าได้ แต่คืนกวดจะนอนเจ็บหลังมาก
ต้องไป โรงเรียนล่องแพ นอนที่นี่ก่อน
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าที่พักครับ โดยเป็นหาด หาดทรายข้างทางดูทางเข้าสิครับ <laughs> ทางเข้าเด็ดมาก <laughs> วันนี้สมบุกสมบันจริงๆ เดี๋ยวคันหน้าจะนำไปก่อนแล้วเราค่อยตามไป
เพราะคันหน้ายังไงก็เสีย
เพราะคันหน้ายังไงก็ต้องเบิกร่องให้เราก่อน
เพราะกันชนเขาไม่มีแล้ว
ตอนนี้เราเดินทางจากตัวแม่เสรียงมาจนถึงตรงนี้ก็ประมาณสี่ชั่วโมงครับแต่ถ้าจากปากทาง มาที่อุทยานก็ประมาณสามชั่วโมงครับ แต่เรายังไม่ถึงจุดหมายนะครับจุดหมายเราจะเดินทางต่อพรุ่งนี้ เราหาที่พักขับที่นอนก่อนดีกว่าคืนนี้ เจ็ดกิโลอาจจะใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ได้ครับเนี่ย แผนลงเล่นน้ำนะครับ ไปพิ ไปดูจุดพิกัดว่าตรงไหนลึกไม่ลึกยังไง
ไม่ไม่ขึ้นแน่พุ่นเด้อ
กางเต็นท์ใกล้เสร็จกันแล้วครับจุดหมายต่อไปเราก็จะลงเล่นน้ำครับ น้ำเย็น น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาครับรู้สึกวันนี้จะมีปลาพยูนด้วยครับ <laughs> ก็เราจะว่าใครเราต้องว่าตัวเองก่อน <laughs> ไฟก็พร้อมครับ เต็นท์ก็พร้อม รอกับข้าวครับรู้สึกวันนี้อาจจะเป็นต้มมาม่าโจ๊ก <laughs> แต่ไฮไลท์คือหมูปิ้งครับเห็นได้ข่าวว่ามีหมูปิ้งมีไก่ปิ้ง เป็นไงครับกางเต็นท์เรียบร้อย เหมือนจะย้ายบ้านมาเลยนะครับเนี่ยกระเป๋าใบนี้ สู้สู้คุณลุงไหมครับเอากระเป๋าเป้ทหารมาสามใบ ของตัวเองครึ่งใบที่เหลือของเมียครับ พ่อครัวหัวป่าของเราครับวันนี้
ถามหน่อยถามหน่อย
อาหารคืนนี้จะกินอะไรครับจะทำอะไรให้กินครับ
ย่างหมูกับอ่าย่างไก่
อ๋อก็เดี๋ยวเออก็เขียนแล้วครับเนี่ย
แล้ว แล้วก็ผัดเผ็ดแล้ว
ไปหาปันให้เรา คงก้าวไปยังคงมีรักเธอ
วันนี้เรากลับมาหาคู่รักคู่คู่เดิมครับ ขอฉากเด็ดกว่านี้ได้ไหม ขอฉากเด็ดกว่านี้ได้ไหม อ๋อคุณลุงบอกว่าคนนี้มาฮันนีมูนรอบสองครับ กับข้าวเราเย็นนี้ครับโอ้โห หมูย่างไก่ย่างครับโอ้โห กำลังหุงข้าวกันอยู่
มาได้เจ้า
อันเย็นคืนนี้ครับงูเหลือมฝีมือของพี่วัดครับโอ้โห ยาวสองเมตรครับ จะมีใครกินไหมเนี่ย
ปืนไม่ไหนปืนไม่ไหน
นะครับฝีมือของลุงวัดครับโอ้โห
ปืนไม่ไหน
ถ่ายรูปหน่อย
แน่
ถ่ายส่งไปให้ลุงให้วัดเลยเหรอ เป็นไงบ้างครับยิงไปกี่นัดครับ
ผมเก็บโดนเอาหางแย่รูตูดครับ
หรือว่าต่อยกับหัวต้อยกับหัวต้อย กับหัวต้อยกับหัวต้อยมันไปถ่ายไว้ ไอ้พี่กี่นี่นี่ก่อนเออเนี่ย
งูงูสี่สิบโลมีว่าสามสิบโลอ่ะ
ไม่ยอมแพ้ ไปหัวก่อน ในค่ำคืนที่ฟ้า
เขาไม่ได้โม้ครับ เปลี่ยนจากอะไรนะไปได้เหรอล่าล่าฟานกันไปล่างูครับผม
คงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่
ใครจะกินบ้างครับคืนนี้ พิเศษครับ กำลังเชือดงู
งูเหลือม
งูเหลือมครับ รับรองคืนนี้
รับนายพรานจนเกือบแทบตาย
มีเฮครับงานนี้โอ้โหตัวที่ยาวสามเมตรใช่ย่อย นี่คือประสบการณ์ของพี่วัดนะครับถึงได้กินมาอย่างนี้ ถ้าเป็นคนทั่วๆไปคงถูกมันกิน แต่นี่เป็นพี่วัดครับพี่วัดเลยกินมัน มันเจอพี่วัดใช่ไหม ไปต่อไปผมขอเซ็นเซอร์ก่อนนะครับตัดไปคลิปหน้าตอนใกล้เช้านะครับตอนนี้ก็เช้าแล้วหกโมง กว่าๆมีแต่หมอกล้อมรอบครับ เนื่องจากว่าเมื่อคืนฝนตกครับหนักมากน้ำขึ้น ทำให้น้ำเข้ามาในที่พักนิดหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ลงบริเวณแคมป์เท่าไหร่ครับแต่ก็ เปียกพอสมควร อาหารเช้าเราครับวันนี้ครับ
อาหารเช้าของเรา
ในมือไม่ใช่ต้นไม้กิ่งไม้ครับงูหลามครับผม กำลังไล่เลาะลงมาครับผม ยาวประมาณสามเมตรนะครับผม มันจะมากินที่ที่ที่วัดครับแต่ไม่ทันที่วัดที่ว่าจับกินซะเลย ดูหลักฐานของเมื่อคืนครับว่าเมื่อคืนฝนตกเยอะมากขนาดไหน ดูดีๆนะครับ เป็นไงครับทะเลสาบเลยครับผมโห ไม่แม่นะครับไก่ป่า <laughs> ไก่ยาวครับเป็นป้องๆเลย ถ้าใครติดตามคลิปก็จะรู้ว่ามันมาจากไหน ถ้ามาเปิดดูเห็นมันคงจะงงกันอยู่ครับแต่ถ้าใครดูแต่ต้น ก็จะรู้ว่าไอ้ไก่ป่าไอ้ป้องๆนี่คืออะไร
ถึงแล้วครับพี่
ก็ถึงบ้านส่งหงแล้วครับ ต้องถามคนนำทางอย่างเดียวครับเราก็มีที่ขี่ตาม ถึงแล้วครับโรงเรียนร่องแพวิทยาครับโอ้โห เราเห็นป้ายแล้วครับผม และข้างหน้าก็เป็นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมครัวเรือนของเขาครับคล้ายๆวิชาเกษตรพวกนี้ สวัสดีครับ <laughs>
ยังคงมีรถเต็มถนน ไม่ต่างอะไรกับคนที่ดิ้นรนด้วยความฝัน
สวยเนาะ
ชีวิตมันไม่ง่ายแต่มันก็ไม่ได้ยากปล่อยใจไปกับเพลง
เขาทำอะไรกัน
มันควรจะของเรา
ว่าชาวบ้านจะอยู่
เขาจะเลือกตั้ง
น่าจะ
เขาเลือกตั้งเขาเลือกตั้งวันนี้
อ๋อ วันนี้เขาเลือกตั้ง
ใช่แล้ว
อ่า
ขาที่ยังไม่ตาย Let's dancing on the floor.
เป็นไงบ้างครับคุณวัด มาถึงได้ สบายดีเนาะ เมื่อคืน
ตายครับตายครับ
งูครับงู อรพลครับมาถึงแล้วครับความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ ดีอย่างเดียว
คนเป็นล้านล้าน
คุณบิ๊กครับเป็นไงบ้างครับมาถึงแล้วครับ
เป็นล้านล้าน
เมื่อกี้เสื้อเสื้อที่
ผู้คนเป็นล้านล้าน
โอ้ ดอยอย่างเนี้ยโคตรสูงเลยอะ โอ้ยอด
Oh baby baby มาที่ยังไม่สาย Let's breaking out the door. Say hi ถ้าขาที่ยังไม่ตาย
บรรยากาศของโรงเรีย บ้านล่องแพครับ เป็นโรงเรียนใหญ่เหมือนกันครับ แล้วก็มีนักเรียนกินนอนอยู่ประมาณสามร้อยคน แล้วก็นักเรียนทั้งหมดประมาณห้าร้อยคนครับ ตรงจริง เมื่อก่อนเนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างครับ แต่ว่าเนื่องจากเกิดภาวะของน้ำฝนตกน้ำป่าพัดเอาโรงเรียนไปเขาก็เลยย้ายจุดขึ้นมาข้างบนแทน ก็อยู่สูงพอสมควรครับ บรรยากาศก็โอเคครับร่มรื่น มีแต่ภูเขาหัวล้าน อยู่บนยอดดอย ครับ ยังไงเดี๋ยวก็เนี่ยครับผู้ร่วมชะตากรรมทริปนี้ครับ น้องบิ๊กน้องอัดแล้วก็น้องไม้ครับ อันนี้เป็นตึกไออาคารเฉลิมพระเกียรติครับ พระเทพสร้างให้ครับผม เริ่มมีลมมาครับ เย็นสบาย ข้างหน้าก็เห็นแต่ภูเขายอดดอยครับ มีทั้งภูเขาหัวล้าน และป่าไม้นานาพันธุ์ครับผม ส่วนมากที่นี่เขาจะปลูกพวกถั่วเหลือง นะครับ ที่เห็นเห็นเลย เส้นทางเข้ามานะครับ จากปากทางก็ประมาณ หกสิบกิโลครับเฮ้ยประมาณห้าสิบกิโลครับผม แต่ว่าใช้เวลาเดินทางประมาณสี่ชั่วโมงได้ นี่อาคารในห้องเรียนครับผม เป็นโต๊ะเหล็กนะครับ แข็งแรงโอ้โหมีวิชาภาษาอังกฤษด้วย Oh my pretty pretty boy I miss you โอ้โหภาษาอังกฤษเลยครับ ห้องนี้
ยังยืนยันจะไม่ท้อใจในค่ำคืนที่
ตอนนี้ก็ออกมาจากโรงเรียนบ้านล่องแพแล้วครับกำลังจะกลับเข้าสู่แม่เสรียงครับผม แล้วก็เตรียมตัวเดินทางกลับเชียงใหม่ ยังไงเดี๋ยวก็ดูต่อไปครับ ขับรถต่อ ก่อน เรามาเที่ยวสะพานข้ามแม่น้ำ เงาครับผมแม่น้ำเงาจะเป็นแม่น้ำสองสายบรรจบกันครับ เป็นแม่น้ำสบโขงบรรจบกับแม่น้ำเงานะครับผม มีทางลงข้ามน้ำด้วยครับ แต่จะมีใครลงหรือเปล่า คุณลุงครับ คุณจะลุยห้วยไหมเนี่ย
เราเข้าใจ ว่าชีวิตเริ่มตรงที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงเธอเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว บทชี
ลุง
วิต
มัน
ของเรา เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้แต่ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่
ลุง ที่อาหารในที่ว่าข้ามข้ามเมืองมานี่
หล ง จากนาทีที่ความฝันนั้นพร้อม
เออที่เขาลุยน้ำเลยนะแล้วเขาขึ้นไหน
ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้า
อ๋อ ไป
มีแสงรำไร จะไปจนถึงแสงสุดท้าย
เชียงใหม่ครับอมก๋อย ขวามือคือตาก ผมขออธิบายก่อนนะครับจุดนี้เราจะมีสามจังหวัดรวมกัน อันนี้ดูมือนะครับ คือแม่ฮ่องสอนครับคือแม่เสรียง แล้วเราแพนมาครับ ก็คือศพมาคือแม่เสรียงอะครับ นะครับและตรงนี้ครับดูมือครับอันนี้คืออมก๋อยครับ นั่นจะเป็นอมก๋อยนะครับอำเภอจังหวัดเชียงใหม่แล้วดูมือตามต่อ ไอ้ดอยเขียวๆนี่คือจังหวัดตากครับผม โอเคครับ เดี๋ยวค่อยคุยกันมาสำรวจจุดกางเต็นท์อีกจุดหนึ่งครับเพราะว่าตรงนี้กางเต็นท์แล้วก็น่าจะนอนได้ดีกว่าข้างจุดเดิม แต่ว่า ปัญหาคือแหล่งน้ำครับน้ำมันค่อนข้างจะแรง
ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้และฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่ลง ทางนาทีที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย จนถึงแสง
เนื่องจากเมื่อคืนฝนตกครับทางกลับก็เลย ทุลักทุเลอย่างที่เห็นครับโอ้โห สนุกมากครับออฟโรดอย่างเดียวครับเส้นนี้ โอ้โหมีแต่ขี้เปอะครับ ชมรมล้อติดเปอะ เดี๋ยวก็ดูกันต่อไปครับ ค่อยเป็นจุดๆเอานะครับตอนนี้ ตามวัยรุ่งครับ
ไหวเนาะ เริ่ม ไม่ค่อยดีแล้วครับ โอ้โห ตรงนี้ไฟปั่นป่วนแน่นอน ตามรอย
วัยรุ่ง
รอยลง
ตื่นตาขึ้นมาในเมืองที่มีแต่ปัญหามองขึ้นไปบนฟ้าสิ่งใดที่เรา ตามหาไขว่คว้าตั้งมากมาย
ได้ แต่ว่าทิ้งระยะห่างดี
ความฝันนั้นยิ่งใหญ่กว่าจะเจอ
โอ้โหทาง
เติบโตจนวันนี้ยังไม่เคยมีความรักอยากที่จะรู้จัก
อะไรกันเนี่ย หน้ามือหลังมือเลยครับ
กลับโดนมาลวงหลอกกันงั้นเสียดายทุกอย่างความรักไม่มีค่ามากกว่า
จากเมื่อวานที่แบบ สบาย ตอนนี้กลายเป็นยังไงครับพี่นนท์
ๆสุดยอดครับ
ทอง Oh baby baby มาที่ยังไม่สาย
ถึงแม่เสบียงก็ไปกันกัน
Let's breaking out the door
ไว
ของดีมีมันกลับครับ
ขาที่ยังไม่ตาย Let's dancing on the floor
กลับบ้านไปอยากจะเปลี่ยนยางเหมือนกัน
ข้างนอกยังคงมีรถเต็มถนนไม่ต่างอะไรกับคนที่ดิ้นรนด้วยความฝันชีวิตมันไม่ง่ายแต่มันก็ไม่ได้ยากปล่อยใจไปกับเพลง
ก็ยังวิบากต่อไปจนถึง
เห็นกัน
ตอนนี้เป็นทางที่วิบาก ก็หลายเมตรอยู่ครับ
โอเคครับจะถึงแล้ว
ทางที่อยู่
กำลังจะถามว่าใส่หรือเปล่าแน่
เรามาถึงทางข้างหน้า